ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเพจ Summit Honda สาขาพัฒนาการแผนก Used Car อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เอมีรถสวยๆ มานำเสนอลูกค้านะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ นั่นก็คือรถคันนี้เลยค่ะ Honda CR-V เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ รุ่น E ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถประวัติดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะครบเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ มาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนค่ะ ว่าคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกรถนะคะเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะรถผ่านการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ปรับสภาพทำความสะอาดให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปของเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ก็คือจะขับเคลื่อนสอง ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็พร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ก็คือออปชั่นครบเลยนะคะ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะคะ เปิดฝาท้ายมานะคะ ก็ห้องสัมภาระเนี่ยของ ซี อาร์ วี นะคะ ก็ขนของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ก็สามารถปรับพับได้นะคะ หลังจากตรงนี้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็พับปรับพับราบแบบนี้ได้เลยนะคะ สองข้างค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำภายในสีดำนะคะ เบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เบาะด้านคนขับนะคะ จะปรับไฟฟ้านะคะ ภายในนะคะ ทางโชว์รูมเรานะคะ มีการปรับสภาพทำความสะอาดนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ รอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์เท่านี้นะคะ สำหรับรถ ซี อาร์ วี นะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะต่างๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ทางโชว์รูมเราตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ สามารถใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ Air Auto นะคะ ค่ะรุ่นนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถกดรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะรถเพิ่งจะเข้ามานะคะยังไงลูกค้าสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ Call Center หนึ่ง สาม สาม สี่ นะคะหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาชมรถนะคะที่โชว์รูม Summit Honda สาขาพัฒนาการนะคะจะอยู่ถนนพัฒนาการปากซอยสามสิบค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยยังไงลูกค้าสนใจก็เข้ามาชมได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเอขอนำเสนอรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ